ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับธัญญ่าบอกเลขเข้าเต็มๆเฮกันถ้วนหน้าธัญญ่า อาร์สยามบอกเลขเข้าเต็มๆเรียกได้ว่าผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับการประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลประจำวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2566 โดยรางวัลที่ 1 รางวัลละ 6 ล้านบาทเลขที่ออก 297 411 เลขหน้า 3 ตัวรางวัลละ 4,000 บาทเลขที่ออก 181 และ 789 เลขท้าย 3 ตัวรางวัลละ 4,000 บาทเลขที่ออก 101 และ 664 รางวัลเลขท้าย 2 ตัวรางวัลละ 2,000 บาทเลขที่ออก 92 โดยก่อนหน้านี้ทางด้านสาวธัญญ่า อาร์สยามได้มีการโพสต์ภาพกับรถป้ายแดงคันใหม่อวดความเหนื่อยความสำเร็จหน่อยนะรางวัลชีวิตอีก1ชิ้นของขวัญชิ้นใหญ่ขอบคุณตัวเองขอบคุณแฟนคลับขอบคุณคนรอบข้างที่คอยให้กำลังใจและ support เสมอเลยพร้อมกันนี้ยังบอกให้แฟนๆซื้อเลขทะเบียนซึ่งเลขป้ายแดงก็ตรงกับเลขท้าย2ตัวอีกด้วยขอบคุณข้อมูลข่าวจาก siamtopic.com ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับขอบคุณครับ